สวัสดีครับผม Nickatsu ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับบั๊กหรือโกงนะครับก่อนอื่นเราต้องมาอธิบายคำว่าบั๊กนะครับบั๊กก็คือข้อผิดพลาดบางอย่างนะครับที่เกิดขึ้นภายในตัวเกม อาจจะเป็นการที่เราซื้อของและราคาเนี่ยมันถูกกว่าปกติ โดยที่อันนี้ก็เป็นบั๊กเหมือนกันนะครับการที่เราซื้อมาเนี่ยผู้พัฒนาเนี่ยก็สามารถที่จะ rollback หรือว่าเรียกของคืนแล้วก็คืนเงินได้นะครับ อันนี้ก็เข้าใจได้บั๊กอีกอย่างในตัวเกมนะครับก็อาจจะเป็นการทำ quest หรือว่าส่ง quest ไม่ได้นะครับหรืออาจจะทิ้งของไปนะครับแล้วก็จำเป็นที่จะต้องส่ง quest นั้น quest นั้นก็ทำไม่ได้นะครับก็เป็นบั๊กชนิดหนึ่งนะครับหรืออาจจะเป็นเวลาเราไปตีมอนนะครับก็พวกส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับพวกที่เป็น leader นะครับโดยที่มันเนี่ยจะตีเราเองใช่ไหมเวลาเราวิ่งผ่านเนี่ยก็มีบางครั้งที่เวลาเราวิ่งออกห่างไกลจากมันมากแล้วเราก็ยังติดสถานะ battle หรือว่าต่อสู้อยู่หากเราไม่ไปตีดิจิมอนตัวอื่นให้ตายเนี่ยสถานะการต่อสู้หรือว่า battle เนี่ยก็จะไม่หายไปนะครับอันนี้ก็เป็นบั๊กหนึ่งนะครับซึ่งปกติเนี่ยผมจะแก้โดยการใช้ Battle Tag นะครับเปลี่ยนแนวกด Battle Tag นะครับแล้วก็ย้ายแนวมันก็จะเป็นการทำให้เกิดช่องว่างหรือว่า gap นะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ Battle Tag เนี่ยสามารถที่จะใช้สำหรับการลงดันที่เอาไป bug ดันได้นะครับโดยปกตินะครับเกมนี้จะมีหลักการก็คือใครที่ตีบอสได้ damage เยอะสุดนะครับบอสจะเล็งเป้าไปที่คนนั้นนะครับโดยที่ถ้ามี4คนนะครับคนที่เป็นเตอร์หรือว่าคนที่มี Battle Tag เนี่ยก็จะตีประมาณ 30% ไปก่อนนะครับเพื่อที่จะ make sure ว่า 3 คนที่เหลือเนี่ยจะ damage ไม่เกินนะครับแล้วก็พอตีถึง 70% นะครับก็ให้เราทำการใช้ Battle Tag นะครับโดยการปลดร่างมาร่างแรกนะครับแล้วก็สลับกับอีกตัวนะครับสลับไปสลับมานะครับมันก็จะเกิด gap ทำให้มอนเนี่ยไม่สามารถที่จะตีได้นะครับเดี๋ยววันหลังนะครับก็จะเอามาโชว์ให้ดูว่ามันเป็นยังไง อันนี้นะครับเขาเรียกว่าบั๊กบางคนเนี่ยบอกว่าไปบั๊กที่รถโดยที่ไม่มี Battle Tag หรือว่าไม่ได้มีอะไรนะครับชนกำแพงเดี๋ยวเราจะมาพูดที่หลังนะครับบั๊กนะครับโดยปกติจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้ประโยชน์จากทางเกมนะครับโดยบางทีเนี่ยทางเกมเนี่ยก็ไม่ได้เสียผลประโยชน์อะไรมากมายนะครับอันนั้นก็อะลุ่มอล่วยกันได้นะครับต่อไปนะครับเราจะพูดถึงเรื่องโปรหรือว่าการโกงนะครับครับเริ่มมาจากการโกงน้อยๆหรือว่าเล็กๆนะครับที่มันดูเหมือนไม่โกงนะครับเช่นการเพิ่ม mod skin นะครับก็ทำให้เราเห็นโอเม ในร่าง Merciful Mode ได้ หรือว่าตัวอื่นก็ตามนะครับ ก็อันนี้ผมก็ว่าเป็นการโกงที่ไม่ได้มีผลอะไรกับทางตัวเกมนะครับ แล้วก็ขั้นต่อมานะครับ การโกงที่เพิ่มระดับ Advanced ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เป็นการโกงโดยใช้ Skin Map นะครับ หรือว่าสามารถที่จะเดินผ่านทะลุกำแพงได้ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยทางเกมเนี่ยก็ไม่ได้มีการแบนเรื่อง Skin Map นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้ ถามว่าผมเคยใช้ไหมก็เรียกว่าลองใช้น่าจะเหมาะสมกว่านะครับ ก็ลองให้รู้ว่าลงยังไงนะครับ ก็เมื่อทางเกมเนี่ยมีประกาศนะครับ บอกว่าห้ามที่จะใช้ skin map ก็ลบออกนะครับ แล้วก็ skin map เนี่ยโกงยังไงก็เราเนี่ยจะเหมือนไปอยู่ข้างนอกดันนะครับ โดยที่จะมี wall หรือว่ากำแพงเนี่ยกั้นระหว่างเรากับ monster นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยจะไม่เห็นกำแพงนี้ monster ที่เดินมาชนเนี่ย out of sight นะครับ หรือว่ามันเนี่ยอยู่นอกขอบเขตนะครับ ก็จะสามารถไม่สามารถตีได้ แต่เราเนี่ยยังทำ damage ให้ได้นะครับ โดยที่มอนเนี่ยมันจะใส่ skill ได้นะครับ แต่ว่า trick ก็คือการที่เราวิ่งนะครับ วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวนข้างใน ก็จะไม่โดน damage ของมอนนะครับ ใครที่บอกว่ายืนข้างกำแพงนะครับ แล้วก็เป็นการ bug นะครับ อันนั้นเขาเรียกว่าโกงนะครับ อาจจะเป็น bot หรือว่า skin map นะครับ แต่ว่า skin map เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วมีแต่ bot นะครับที่ทำอย่างนั้น bot เนี่ยก็คือ skin map นะครับที่บวก option auto เข้าไปนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยครับวิธีการโกงขั้นต่อมานะครับที่ผมคิดว่ามันร้ายแรงแล้วก็ทำให้เกมสูญเสียมากก็คือการปลดดิจิมอนนะครับที่เป็นตัว rare หรือว่าค่อนข้าง rare นะครับ เช่นไอ้พวกร่าง X ทั้งหลาย แล้วก็ตัว Ultra B Sword D Seed นะครับ หรือว่า AOA ก็ตาม การปลดมันโดยใช้ Exchange นะครับ บวกกับ Cheat Engine นะครับ คิดว่ามันเป็นการโกงอย่างหนึ่งนะครับ ที่มันเนี่ยทำลายเกมอย่างหนักนะครับ ก็ไม่ว่าจะผ่านกรรมวิธีหรือว่าวิธีการใด ๆนะครับ การโกงก็คือการโกงนะครับ โดยต้นทุนนะครับของการใช้ปลดร่างนะครับ ก็คือ Data Exchange แล้วก็ Cheat Engine นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย Cheat Engine รู้สึกว่าจะโดนบล็อกไปแล้วนะครับ ไม่สามารถใช้ได้ ก็ต้นทุนเนี่ยไม่น่าจะเกิน 300 บาทนะครับ ใครที่ไปซื้อ ID นะครับ ก็ให้ชั่งใจไว้สักนิดนึงนะครับ ว่าเขาเนี่ยหามาได้โดยต่ำกว่า 300 แล้วเขาเอามาขายคุณเท่าไหร่ก็ลองคิดดูนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ไปซื้อกับคนที่มี ID เป็นผมจะเรียกว่าโกงนะครับ cheat ใครที่บอกว่าตัวเองเนี่ย ID bug แสดงว่าเขาคือ ID cheat นะครับที่ไปปลดร่างมาก็ไม่แนะนำให้ไปซื้อนะครับ โดยที่กลุ่มผมเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างคัดกรองคนนะครับ ว่าอะไรที่มันโกงเนี่ยก็คัดออกนะครับ ใครที่โพสต์ขายเนี่ยผมก็จะลบโพสต์เขาผมคิดว่ามันไม่โอเคนะครับ การที่เอา ID bug เนี่ยมาขาย ไม่ว่าเราจะไปได้มาโดยที่เราไม่รู้ก็ตามนะครับ หรือว่าเราทำเองไปรับปลดหรืออะไรก็ตามนะครับ คิดว่าไม่ควรที่จะเอามาขายนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับการที่เราไปหลอกคนคนนึงว่าของแบบนี้ราคาเท่านี้แต่จริงๆ ได้ในราคาที่ถูกมากนะครับ มันก็เป็นการทำลายเกมอย่างหนึ่งนะครับ ก็ไม่สนับสนุนนะครับคนพวกนี้ใครที่ชอบใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่สงสัยเรื่องอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปตอบให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย